ตอนนี้คุณทำในสิ่งที่คุณรักอยู่หรือเปล่า หรือทำในสิ่งที่คุณชอบอยู่หรือเปล่า ทำอยู่หรือเปล่า ที่มาถามวันนี้เพราะว่าอะไร เมื่อวานเพิ่งดูคอนเทนต์เรื่องนึงมา มีอยู่หลายคอนเทนต์เหมือนกันแหละ ที่เราเคยเปิดเจอที่เขาเคยพูดว่าดีใจเนาะที่พ่อแม่เราอะ ไม่เคยเลือกให้เราเลยว่าเราต้องการอะไร ให้เราทำในสิ่งที่เราชอบตลอดเลย เพราะแม่รู้ว่า ถ้าเราทำในสิ่งที่เราชอบเราจะทำได้ดีที่สุด ใช่ เราเคยถามพ่อแม่คืนไหมว่า สิ่งนั้นน่ะ พ่อแม่ชอบหรือเปล่า สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย คุณชอบ แต่พ่อแม่ล่ะ เขาชอบในสิ่งที่เขาทำอยู่นะปัจจุบันนี้หรือเปล่า มันก็เลยเป็นประเด็นว่า โอเคแหละ ผมก็ไม่เคย ไปถามเขาหรอกว่าตอนที่เขาทำงาน ส่งเงินให้เราเรียน เขาชอบ สิ่งนั้นหรือเปล่า เขาชอบงานงานนั้นหรือเปล่า หรือเป็นเพราะว่า เขาเลือกไม่ได้ที่จะทำ แต่ก็เพราะเพื่อเรา แล้วเราจะเห็นแก่ตัวในการที่จะ ทำในสิ่งที่ชอบ หรอ ประเด็นนี้น่าคิดนะครับ เพราะอะไร เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะทำในสิ่งที่ชอบได้ ผมคนหนึ่งที่ไม่ใช่คนที่เลือกที่จะทำในสิ่งที่ชอบ ของตัวเองได้ แต่ผมต้องทำ เพราะผมต้องทำ ก็เลยอยากจะชวนคิดขึ้นมาว่าทุกคนในตอนเนี้ยหรือในอดีตหรือปัจจุบันหรืออนาคตต่อไปเนี่ยที่ทุกคนจะเดินไปถึงจุดหนึ่งของชีวิต ทุกวันนี้เราทำในสิ่งที่เราชอบแล้วหรือยัง ถ้ายัง เราจะทำตอนไหน เพราะอะไร แต่ผมเพิ่งมาค้นพบ คำพูดในใจคำคำหนึ่ง กับประโยคนั้น ใช่ บางคนทำในสิ่งที่ชอบก็ประสบผลสำเร็จ แต่ผมว่าสิ่งที่ชอบไม่มีอยู่จริง ลองเขาทำไม่ประสบผลสำเร็จเลย เขาจะชอบปะ เขายังจะทำต่อไปไหม คำตอบ ผมเชื่อได้เลยว่าไม่ เขาทำเขาประสบผลสำเร็จเขาถึงพูดได้ ลองทำในสิ่งที่ชอบแต่ไม่ประสบผลสำเร็จดูสิ จะทำได้ขนาดไหน ไม่ได้พูดให้เป็นประเด็นนะครับ แต่เพียงแต่ว่าอยากให้ฉุกคิด เพราะผมเพิ่งคิดได้ว่า ในสิ่งที่ผมชอบทำที่สุดมันไม่มีหรอก เพราะทั้งหมดทั้งชีวิตผมเพิ่งมาสรุปว่า สิ่งที่ ผมชอบที่สุดก็คือผมชอบเห็นคนที่ ผมรักมีความสุขกับสิ่งที่เราทำ ทุกครั้งที่ผมจะตัดสินใจในการทำงานบางชิ้น หรือ จะเปลี่ยนงานบางอย่าง หรือตัดสินใจในการเลือกเรียนนะครับ ความชอบก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง มันก็ไม่ได้ชอบที่สุด ที่จะทำ แต่ทำไมผมถึงเลือกเรียนส่วนนี้ เพราะผมชอบเห็นแม่ผมมีความสุข มันจะต้องเกิดจากการแชร์ลิงกันนะครับ ไม่ใช่ ผมเห็นแก่ตัว ที่ผมจะชอบในสิ่งที่ผมอยากจะทำมันจริงๆ แต่ผมก็อยากจะทำในสิ่งที่ ไหนๆแม่ผมก็เสียสละที่จะ ออกแรงหาเงินมาให้ผมแล้ว สิ่งนั้นที่ผมทำอ่ะ ผมก็อยากให้เขาสบายใจกับผมด้วย ดังนั้นผมก็เลยค้นพบว่าสิ่งที่ผมชอบที่สุด คือผม ชอบเห็นคนที่ผมรัก มีความสุข กับมัน แล้วผมก็เชื่อว่าพ่อแม่ทุกคน ที่เสียสละเพื่อลูก ทุกคน ก็มีจิตใจแบบนี้เหมือนกัน เขาอาจจะไม่ชอบงานที่เขาทำในตอนนั้นหรอก แต่งานนั้นน่ะมันสามารถหาเงินเพื่อส่งลูกเรียนได้ ไม่ว่าจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวก็เช่นกัน มันก็เลยเป็นประโยคที่อยากจะให้ทุกคนได้ฉุกคิดขึ้นมาว่า ใช่เราทำในสิ่งที่ชอบแล้วเราจะมีประสบผลสำเร็จหรือเราทำได้นานที่สุด และมีความสุขที่สุด แต่คุณอย่าลืม คนที่อยู่เบื้องหลังคุณด้วย คนที่คอยหาข้าวหาน้ำให้คุณว่าเขามีความสุขในสิ่งที่เขาทำอยู่ไหม ถ้าเขาทำอยู่ผมเชื่อเลยว่าเขามีความสุขอยู่ เพราะเขามีความสุขที่เห็นคนที่รัก มีความสุข นั่นคือคุณ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับประเด็นนี้ เพื่อนล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ยังไง สิ่งที่คุณชอบคืออะไร เม้นบอกหน่อย เพราะนี่คือโสดไม่แซดครับ เรามาคุยกัน